อาโยสวัสดีครับ หากคุณเล่นเกม PUBG Mobile เนี่ยแล้วยังไม่มีชั้นเชิงนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ กับร้าน Goldentermgame บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกตั้งมากมาย สามารถเติม UC เกม PUBG Mobile ราคาถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ที่เว็บและ Line Goldentermgame มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Goldentermgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ แน่นอนนะครับว่าการเชิงเนี่ยมีหลายรูปแบบนะครับ อย่างเช่นอย่างแรกเลยนะครับ
เนี่ยมีคนมา
การเชิงที่เล่นอยู่ในบ้านนะครับ สมมุตินี่ครับดูจากเพลย์นี้นะครับ
ยิงกูอะ
เห็นปะคุณจะสังเกตว่าผมนะครับจะฟังเสียงก่อน คือการฟังเสียงเนี่ยจะทำให้เรานะครับ สามารถเช็คศัตรูได้ว่าศัตรูเนี่ยอยู่ตรงไหนครับ แล้วเราก็จินตนาการเอานะว่าศัตรูเนี่ยจะมาทางไหน ครับ อันนี้ก็จะเป็นการฟังเสียงของตัวที่2นะครับ ก็คือผมได้ยินแล้วว่าคนวิ่งมาข้างนอกนะครับ
น้องชาย
ก็สามารถเปิดประตูได้ยิงได้เลย หรือว่าจะเป็นการยิงตรงลอดหน้าต่างเอานะครับ แต่ผมแนะนำให้ยิงลอดหน้าต่างแทนที่จะวิ่งออกมาแบบนี้แบบผมนะครับ เพราะว่าถ้ามีตัวอื่นเนี่ย
ข้างหน้ามา
ผมน่าจะตายไปแล้วครับ
ไม่มีปืน
โอเค แล้วก็ จังหวะต่อไปเนี่ยคือผมจะโดนลุมบ้านนะครับ4ตัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูนะครับว่าผมจะเล่นยังไง ก็คือ
เล่นกันด้วย
เนี่ยครับบ้านนี้เป็นบ้านที่มี2ชั้น แล้วก็มีหน้าต่างหลายอัน ซึ่งต้องระวังระเบิดนิดนึงนะครับ ซึ่งการเชิงตรงบ้านเนี่ยค่อนข้างจะยากมากนะครับ ซึ่งจะมีที่เชิงหลายอย่าง อันนี้เราเพื่อนช่วยเพื่อนก่อนนะครับ โอเค บ้านนี้ก็จะสามารถช่วยเพื่อนตรงข้างล่างกันได้ โอเค แล้วก็สามารถช่วยตรงข้างบนได้นะครับ
Thank you, thank you.
โอเค แล้วก็ผมจะขออธิบายหน่อยครับ การเชิงเนี่ยคือ มีทั้งการวิ่งไปนะครับ แล้วก็วิ่งกลับมา หรือว่าการจุกต่างๆนะครับ จุกกระโดดปีนข้ามกำแพงข้ามหน้าต่างอะไรพวกนี้ ก็จะถือว่าเป็นการเชิงหมดเลย
I need
ที่เขาเรียกว่าเชิงหนานะครับ ก็คือ เรียกว่าเชิงหนาเนี่ยคือเป็นการแบบดูนะครับว่าเขาเนี่ยจะเล่นเราก่อนหรือเราจะเล่นเขาก่อน คือบางครั้งอ่ะถ้าเกิดว่าเขาอ่ะ พุ่งเข้ามาชาร์จเรานะครับ แล้วก็สาดกระสุนใส่เราหมดเนี่ย แต่ว่าเราวิ่งหลบจนหมดเนี่ย แล้วเราวิ่งกลับไปสวนเนี่ย เพราะว่าเขาเนี่ยจะชักแม็กพอดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาปืนสำรองเขาไม่มีนะ หรือว่าปืนสำรองเขาเนี่ยใกล้จะหมดนะครับ เราก็สามารถวิ่งไปสวนได้เลย เนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็นการเชิงอย่างหนึ่งนะครับ
เราเอาไปพกยิงมัน
ส่วนที่ 2เนี่ยผมคิดว่าเป็นการ เห็นแมวจับหนูครับ ก็คือเราเอาตัวเองเป็นหนูนะครับ ให้แมววิ่งไล่จับก่อนหลังจากนั้นเราก็ดักนะครับ ก็คือ
เราไป
หันหลังกลับแล้วเราก็สวนนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยจะนึกว่าเราเนี่ยจะวิ่งหนีอย่างเดียวนะครับ
I need
อันนี้ก็จะเป็นการเชิงอีกแบบนะครับ ลองดูกันได้นะทุกคน เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูครับ รอแป๊บนึงนะครับ อย่างเช่นช็อตนี้ครับ ผมกำลังจะโดนลุมนะครับ โอเคมาละ 2ตัว โอเคครับ เมื่อผมยิงไม่โดนปุ๊บ ผมจะต้องเป็นหนูนะครับ ให้เขาวิ่งไล่จับก่อน ซึ่ง ต่อไปที่ผมจะทำก็คือการนิ่งครับ รอเข้ามาดักปาด โอเค ผมยิงไม่โดนครับ เพราะว่าเขาไม่ได้วิ่งเข้ามา คือตัวนี้ก็เชิงเป็นเหมือนกันนะครับ เห็นไหม ต่างคนต่างเชิงนะครับ โอเค ซึ่งการที่เราเล่นชั้น2ครับ จะดีกว่าชั้นแรกนะครับ แล้วก็บันไดเนี่ยสามารถดักตรงนี้ได้เลย เห็นไหม เห็นไหม เราเป็นหนูครับ เขาคิดว่าเราอ่ะคงจะวิ่งแอบขึ้นไปข้างบน ไม่คิดว่าเราจะมายืนอยู่ตรงกลางแบบบันไดอย่างเงี้ย ก็ยืนนิ่งๆอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าการยืนนิ่งเนี่ยจะไม่เห็นรอยเท้าไว้เนาะ นอกจากมันจะบั๊กนะครับ แต่ว่าส่วนมากก็ไม่บั๊กหรอก เห็นไหมครับ ยืนนิ่งๆอย่างนี้เลยจนกว่ามันจะโผล่ โอเค อันนี้คือมันรู้แล้วว่าผมอยู่นิ่ง เพราะว่าเพื่อนมันน่าจะบอกนะครับ ผมก็จะทำการวิ่งหลบไปที่อื่นบ้าง ใช้พวก option อะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าถือ option แล้วเขาวิ่งมาเนี่ย ก็คือให้กดยกเลิกไปเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เขายังไม่โผล่ เห็นไหม ผมจะกดยกเลิกไปเลย ทำแบบ คือเรามีระเบิดนะ อย่างเงี้ย คือทำให้เขากลัวนะครับ โอเค ตัวนี้ขึ้นชั้น2ปุ๊บ ผมได้ โอเค เรียบร้อย ผมได้อีก1ตัว โอเค ตายไปแล้ว2ตัวครับ เดี๋ยวข้างล่างอีก2นะครับ เราก็เชิงไปก่อน ตอนนี้คือผมไม่มีกระสุนครับ ผมก็เลยรีบมาหากระสุนก่อน โอเค แล้ว โอเค เขาวิ่งกลับมาแล้ว เห็นไหมครับ เขาเชิงกับผมอีกแล้ว เขาลงกลับไป เขาไม่กล้าขึ้น โอเค ผมจะปาระเบิดขว้างไว้นะครับ เพราะว่าผมมีระเบิดเหลือนะ โอเค เพื่อนเราโดนยิงน็อกครับ เรารีบไปช่วยก่อน โอเค ช่วยไม่ได้ครับ มันวิ่งมาซ้ายนะครับ ถ้าเราดักปาดได้สักตัวก็จะดีมากเลยครับ อันนี้คือเราวิ่งจู๊กนะครับ กลับไปที่เดิมก่อน โอเค ยังครับ ยังไม่โผล่นะ โอเค อันนี้คือเพื่อนคือคานมาปิดระเบิดผมนะครับ แล้วก็ตายด้วยระเบิดผมเลย จบจัด เนี่ยครับ ก็คือเชิงเนี่ย ตรงบันไดเนี่ย คือถ้าเกิดว่าเขาวิ่งมาเนี่ย คือร่วงแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดไม่วิ่งมา2นะ ถ้าไม่วิ่งติด2อ่ะ คือตายแน่นอนนะครับ โอเคครับ เสียงเขาเริ่มอยู่ตรงชั้น2นะครับ บ้านข้างเราละ โอเคครับ ผมเริ่มเห็นแล้วนะ รอยเท้า โอเค ผมนอนก่อน เนี่ยครับ เขาล็อกเราที่หน้าต่างนี้ เราไปโผล่หน้าต่างซ้ายนะครับ ยิงหน้าต่างนี้ปุ๊บ ไปโผล่หน้าต่างซ้าย ปุ๊บ เห็นไหม ปุ๊บ โอเค หมดครับ เห็นไหมครับ รอดักปาดชิวๆ เนี่ยครับ คือเล่นใจเย็นนะครับ แล้วก็ฟังเสียงเนี่ย คือมีประโยชน์มากๆครับ แล้วก็ถ้าเกิดรู้ว่าเขาล็อกหน้าต่างเดียวเนี่ย แล้วเราแบบยิงที่หน้าต่างนี้ก่อนปุ๊บ แล้วเราก็สลับไปอีกหน้าต่างหนึ่ง เขาก็จะงงว่า ตอนแรกยิงอยู่หน้าต่างนี้ เขานึกว่าเราแบบ เราคงจะหลบไปแล้ว แต่ว่าเราแบบดันเอียงมาอีกหน้าต่างหนึ่ง ก็คือลองไปใช้ดูครับ มันได้ผลจริงๆนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือว่าที่อื่นนะครับ เดี๋ยวมีคลิปนึงให้ดูครับ คลิปต่อมาจะเป็นการชาร์จบ้านนะครับ ซึ่งการชาร์จบ้านเนี่ย เวลาเราเชิงตัวในบ้านนะครับ อย่างเช่นตัวตรงจิ๊กซอว์นี้เนาะ เราแกล้งเป็นง้างเนตนะครับ เห็นไหมเขาจะวิ่งมาครับ เพราะว่า เขาคิดว่าเราเนี่ยคงจะง้างเนตกำเนตนะครับ แต่ว่าเราก็ทำตัวไปวิ่งหนีก่อน แล้วเราก็วิ่งใส่นะครับ ใช่ครับ หรือว่าเป็นการง้างเน็ตแล้วก็วางเป้าวางปืนรอก็ได้ครับ มันก็จะง่ายกว่า
They have two.
คลิปนี้ผมก็จะใช้เป็นกอซ่าเหมือนเดิมครับ กับไทก้านะ ผมก็จะล่อเขาลงมาข้างล่างนะครับ เสียงเขาเริ่มลงมาข้างล่างแล้วผมก็จะยิงดักไว้ ยิงดักไว้เลยนะครับ เอียงยิงดัก ใช้มุมได้เปรียบนะ ซึ่งคือทุกคนผมแนะนำนะครับ เวลาจะสู้กับศัตรูเนี่ย พยายามบังคับให้เขานะครับ อยู่ในมุมขวาของเราเนาะ เพราะว่าการที่เขาอยู่มุมขวาเนี่ย มันจะทำให้เรานะครับ เห็นศัตรูก่อนนะครับ เพราะว่าซึ่งรูปแบบตัวละครเนี่ย คือเป็นรูปแบบที่เอียงขวาแล้วมันแบบได้เปรียบกว่า เนี่ย นอกจากการเอียงซ้าย อันนี้ผมก็จะยิงก่อนนะครับ ยิงตัวข้างหลัง ผมก็จะหันมายิงปุ๊บ เห็นไหมครับ คือการที่เราจะเชิงอ่ะ อย่างเช่นโดนลุมเนี่ย คือเรายิงไปเลยนะครับ ไม่ต้องสนนะ ซึ่งมันจะทำให้เขาศัตรูเนี่ยมันเล็งรู้ยากนะครับว่า เราเล็งตัวเมื่อกี้อ่ะ เราเล็งเขายิงเล็งตัวนั้น แล้วเราก็ม้วนกลับ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าไอ้ตัวนี้จะโดดขึ้นมา แล้วก็แค่สวนกลับเลยครับ หันมาสวนกลับเลย ก็เหมือนแบบเป็นการยิงอันนั้นไปแบบแค่แบบ ยิงไปเลยอะครับ ไม่ต้องสนว่ามันจะโดนหรือว่าไม่โดนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สวนกลับ ตัวข้างหลังมาเลย เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่ามันจะกระโดดนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นแมปที่ผมแนะนำนะครับ ในการฝึก การเชิงครับ ซึ่งแมปนี้เนี่ยจะสามารถบอกเป้าศัตรูได้นะครับ แล้วก็เขาจะมี M4 กับ UMP ให้เรานะครับ ซึ่งแบบนี้มันจะได้ตีตรงบ้านด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าวิ่งมาตรงบ้านศัตรูนะ เรามากดฐานเขา เนี่ยคือการเชิงนะครับ เป็นการวางเป้ารอนะ แล้วก็แบบเดินว่าเราจะออกไปยิงละ แต่ว่าเราก็ยังกลับมาที่เดิม เห็นไหม ข้างบนตัวนี้ก็เชิงเห็นไหมครับ เขาก็โผล่ขวาอย่างเดียว เพราะว่าเขาถนัดด้านขวานะครับ ด้านขวาเขาจะได้เปรียบกว่า แต่ถ้าด้านซ้ายเนี่ยเราก็ต้องยิงหลบยิงหลบครับ ยิงหลบยิงหลบ ใช่ มันก็จะยากนิดนึงครับ ซึ่งแบบนี้เนี่ยเป็นการสอนเชิงที่ดีมากเลย เห็นปะ เนี่ยยิงหลบยิงหลบเห็นไหมครับ คือเราไม่จำเป็นต้องกดนั่งบ่อยๆครับ เราแค่เดินไปแล้วเราก็กดนั่งทีหลังเนี่ย มันก็ได้ผลมากกว่า ที่เรามากดนั่งยองๆแบบตุ๊ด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 อย่างเงี้ยครับ เห็นไหม เขาก็เชิงกับผม เห็นไหมครับ ลองเล่นเชิงดูนะครับว่าเป็นยังไง เนี่ยแกล้งจะออกขวาเพราะว่ามันมีเป้าอยู่แล้วเห็นไหม เราก็วางเป้ารอ เหมาะสำหรับคนที่ยังฟังหูฟังไม่ค่อยเก่งครับ มันก็จะบอกเป้ารอนะว่า เขาอยู่ตรงนี้นะ อย่างเงี้ย ใครที่ยังใช้หูฟังไม่เก่ง โอเค อันนี้ผมก็จะปั๊มยา เนี่ยครับ ผมก็เชิงขึ้นไปเรื่อยๆ ผมเชิงว่าผมจะขึ้นชั้น2นะ แต่ผมก็ยังดักอยู่ ยังไม่ค่อยออกไป เห็นไหม ผม กระโดดทำทรงว่าจะโดดลงไปนะ แต่ผมก็ยังไม่โดด เห็นไหมครับ เนี่ย จะโดดลงไปละ ปุ๊บ ยังไม่โดด อันนี้โดดละ เนี่ยเขาก็เล่นเชิงเหมือนกันครับเขาทำทรงว่าเขาจะกระโดดนะครับเขาโดดแค่อยู่บนอ๋อนี่ไงโดดจริงนะครับ มุมเขาได้เปรียบกว่านะครับถ้ามุมเนี้ย เห็นไหมมุมขวามันจะได้เปรียบกว่านะครับเพราะว่าเขาจะเห็นเราก่อน มันก็เป็นอะไรที่ง่ายสำหรับเขาเลยนะครับถ้าเกิดว่าเขาอยู่มุมนั้น โอเคครับเมื่อเวลาชาร์จบ้านนะครับแล้วก็มีศัตรูเนี่ยอยู่ตรงเพดานเนี่ยเราก็ยิงกดเลยนะครับ ยิงกดยิงปล่อยยิงกดยิงปล่อยนะครับยิงกดยิงปล่อยโอ้โหเขาปาระเบิดมาเราก็ยิงไปเลยครับ สาดไปเลยครับไม่ต้องกลัว วางเป้าที่เราได้ยินเสียงนะครับว่าเขาอยู่ตรงนั้นล่าสุด ก็วางไปเลย เผื่อมันโดนนะครับโอเคอันนี้ผมก็จะยิงหลบเพราะว่ามุมขวามันได้เปรียบเห็นไหมครับเขาแค่เอียงนิดเดียวมันก็โดนเราแล้ว โอเคเดี๋ยวเรารอก่อน ดูนะครับว่าเขาจะลงมาหรือว่าเขาจะไม่ลงนะครับเนี่ยผมทำเป็นแบบเอ้ยเดินซ้ายเดินหลบเดินซ้ายหลบแล้วก็ออกไปเต็มเลย เขานึกว่าผมยังไม่ออกนะเพราะว่ามุมเขาเนี่ยได้เปรียบกว่านะครับขวา เห็นไหมครับเขาไม่ค่อยออกมายิงผมเลยเพราะว่าเขารู้ว่ามุมนี้เป็นมุมที่ได้เปรียบ ถ้าเกิดว่าเขาสู้ไหวเนี่ยเขาก็จะลงมาเลยนะแต่ว่าเขาว่าเขาดักดีกว่าเห็นไหมเขารอที่มุมขวาอีกแล้วเห็นไหมครับ แสดงว่าเขาเล่นเชิงเป็นครับเห็นไหม มาปุ๊บเขาจะเอาขวาตลอดเขาจะไม่ค่อยเข้าซ้ายครับคนเนี้ย อันนี้เราก็วิเคราะห์ในเกมกันไปด้วยนะครับแล้วก็วิเคราะห์ตามนี้ด้วย เพราะว่ามุมขวาเนี่ยเป็นมุมที่ได้เปรียบสุดนะครับนะดูเห็นไหม คือเขาบังคับอะให้ผมเดินออกไปแต่ว่าผมเนี่ยก็ทำเป็นแบบ วิ่งมาวิ่งหลบเอ้ยจะออกไปนะแต่ว่าไม่ออกเนี่ยเห็นไหม ปุ๊บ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 ผมจะออกไปผมกลับผมจะออกไปผมกลับผมอยู่นิ่งละรอกระสุนเขาหมดนะครับเห็นไหมปุ๊บ พอกระสุนหมดปุ๊บก็ปาดเลยครับทีเนี้ย ใช่ครับก็เล่นประมาณนี้นะครับการเล่นเชิงนะครับเราไม่จำเป็นที่แบบต้องโดนวิ่งไปแล้วยิงคนตายอย่างเดียวคือเราอ่านเกมนะครับ อ่านเกมว่าเขาจะวิ่งมาหาเราหรือเราจะวิ่งไปหาเขาก่อนเนี่ยมุมเราสวยไหมเห็นไหมผมแกล้งว่าผมกระโดดลงเห็นไหมเขาพยายามวิ่ง มุมผมสวยกว่านะครับเพราะว่าผมอยู่ข้างบน เนี่ยผมก็วิ่งวิ่งวิ่งเขารู้ผมเลือดโลเห็นไหมมุมขวาได้เปรียบกว่าเห็นไหมครับทุกคน ปุ๊บผมยังไม่โผล่เขาเริ่มถอยละเรียบร้อยนะครับใกล้ตาย เขาก็ยิงเป้าไว้รอเลยเพราะว่าเขาคงจะคิดว่าผมจะวิ่งไปใส่เขาแน่นอน เนี่ยครับเล่นเชิงไปเรื่อยครับเดิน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 ให้มันแบบนี่ไงเห็นไหมเขาโดดลงมาแล้วปุ๊บแล้วก็รอ ปาดขวาเห็นไหม โอ้แต่อันนี้ผมยิงพลาดเลยนะครับยิงไม่โดนนะ คือขวามันได้เปรียบแล้วไง นอกจากจะฝึกเชิงได้แล้วเนี่ยแบบนี้ครับสามารถฝึกสเปรย์ได้นะครับใครที่เข้าโหมดว้าวไม่เป็นนะครับลองไปดูนะครับวิธีการเข้าโหมดว้าวนะแล้วก็พิมพ์เลขโค้ดผลงานนะครับที่อยู่ซ้ายบน หน้าจอผมได้เลยนะ ซึ่งต้องขอขอบคุณพี่คนนี้มากๆเลยนะครับ ที่เข้ามาช่วยผมทำคลิปนะพี่ชาย แต่ว่าไม่ได้รู้จักกันนะครับ หมายถึงว่า เข้ามาแล้วแบบเขาเล่นเชิงกับเราให้อย่างเงี้ยเราได้เล่นเชิง อันนี้คือ ผมก็ไม่มั่นใจนะครับเขาแบบเขาใส่หัวปุ๊บผมงงเลย ผมก็เลยขึ้นไปหานะ แล้วผมก็ถามว่าเอ้ยพี่ครับไม่เล่นเลยเหรอพี่อย่างเงี้ย เขาก็ยืนนิ่งตลอดจนจบเกมเลยครับให้ผมยิงโอเค เขาน่าจะไม่เล่นแล้วครับ คือเราเชิงเยอะเกินจนเขาไม่เล่นแล้วอะ ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ ถ้าเกิดว่าพี่เขาได้มาดูคลิปเนี้ยก็ขอบคุณมากๆเลยครับ พี่ที่มาช่วยผมทำคลิปสอนเชิงนะครับ เพราะว่าให้คนที่เขามาเล่นใหม่เนี่ยหรือว่าเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยที่ยังเชิงไม่เป็นเนี่ยเขาได้รู้กันนะว่าการที่เราเดินเชิงเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเนื้อหาตอนต้นคลิปเนี่ยผมอาจจะยืดเยื้อนิดนึงนะครับ พอแบบใช้ได้จริงๆเนี่ยคืออาจจะเป็นท้ายคลิป ผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็บางคลิปเนี่ย ถ้าไม่ถูกใจใครเนี่ยผมก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ที่ทำคลิปมาไม่ได้ตรง ถูกใจหรือว่าแบบเนื้อหามันยืดเยื้อแบบมันไม่เข้าสาระสักทีต้องขออภัยจริงๆครับ โอเคครับ แล้วก็ วันนี้ผมก็คงขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เหมือนเดิม แล้วก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เป็น ผู้ชมใหม่นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดติดตามด้วยนะ แล้วก็ สำหรับคนที่ต้องการ กรอบ rank คอนนะครับ แค่กรอบนะครับ ผมนะครับรับเก็บ rank คอนนะ ซึ่งเก็บแต่กรอบนะครับ ไม่ได้เก็บ KD หรือว่าอะไรนะครับ เก็บแต่กรอบนะ ผมคิดแค่1,600เท่านั้นนะครับ ขายของนิดนึงนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ร้าน Golden เติมเกมนะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะครับ ใครที่จะเติม RP ซีซั่นใหม่เนี่ย ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปเติม RP กันด้วยนะ ชุดสวยมากๆเลย ผมก็จะเติมแล้วคนหนึ่ง คือมันสวยอะจริงๆ โอเคครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับแล้วก็ขออภัยนะครับที่เสียงผมไม่ค่อยดีนะ เพราะว่า ผมเพิ่งผ่าฟันคุดมาครับ พูดเยอะไม่ค่อยได้นะครับปวดฟันมากๆเลยนะครับ โอเคครับ ก็บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคุณผู้ชม ขอบคุณครับ